ครับวันนี้เรามาดู การฉีดสารแพคโคบิลทาโซนต้นเล็กครับนะร่วมกับต้นใหญ่นะครับการใช้สารอัตราเดียวกันนะครับ อันนี้ทุเรียนตอนนี้อายุ 4 ปีนะครับ 4 ปี แล้วก็ฉีดสารแพคโคบิลทาโซนแล้วนะครับ ไม่ทันจะได้ขายลูกนะครับ ต้นเน่าแล้วครับเห็นนะฮะต้นเน่าดอกออกเต็มต้นแล้วครับ ดอกก็ออกที่กิ่งที่มองเห็นครับออกกลางต้นเลยความที่ สารเข้มข้นเกินไปนะครับเห็นนะ ออกที่ต้น เพราะว่าการใช้สารร่วมระหว่าง ต้นเล็กกับต้นใหญ่เนี่ย ใช้อัตราเดียวกันไม่ได้นะครับจะต้อง แยกกันออก แยกกันฉีดนะครับระหว่างต้นเล็กกับต้นใหญ่เพราะว่าต้นใหญ่อายุ 20 กว่าปี นะครับ ก็ใช้อีกแบบหนึ่ง ต้นเล็กขนาด 4 ปีนะครับก็ใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับคือเราต้องแยกกัน ใช้ร่วมกันไม่ได้ครับเพราะว่า เนื้อเยื่อของต้นเล็กเนี่ยยังอ่อนแอมากครับต้นเล็กครับ ไม่เหมือนกับต้นใหญ่ ต้นใหญ่ขนาดนี้อายุ 20 กว่าปีครับนะ 20 กว่าปีทนทานต่อโรค ต่อสารได้นะครับ อาจจะไม่ค่อยป่วยหรือต้นจะของที่ แต่ว่าถ้ามาเมื่อต้นเล็กอย่างนี้นะครับ ต้นเล็ก4 ปีอย่างนี้ครับ นะครับ เจอสารเข้าไปอย่างนี้นะครับก็ ต้นก็ ออกอาการ เจอสารที่เข้มข้นเกินไปนะครับ นี่คือ การใช้สารนะครับสารแพคโคบิลทาโซน ระหว่างต้นเล็กกับต้นใหญ่นะครับ นี่ก็20 กว่าปีงั้นครับ ใหญ่ๆ อันนี้ก็ สวนอยู่ใกล้ๆครับไม่ใช่ของผมนะสวนอยู่ใกล้กันนะครับ ต้นอายุ 20 กว่าปีครับ ฉีดสารร่วมกับต้นเล็กนะครับทำให้ต้นเล็กทรุดโทรมนะครับ อายุ 4 ปี คือเราต้องแยกออกจากกันนะครับระหว่างต้นเล็กกับต้นใหญ่ คือการฉีดร่วมก็ฉีดได้อาจบางถ้าคนที่เคย ใช้สารมาหลายๆปีนะครับใช้สารมานานรู้ครับรู้หลักการ ที่ต้นอายุประมาณ 20 กว่าปีนะครับก็โดนสารมาทุกปีนะครับอันเนี้ยนะ ดูใบแล้วกันนะครับนะใบบิดยังกับ พัดลมนะ ใบบิด เราจะสังเกตดูง่ายๆครับเมื่อทุเรียนน่ะ เจอสารเยอะๆครับใบจะพลิ้วนะครับใบจะพลิ้วใบจะบิด มองง่ายนะถ้าว่าคนที่เคย ใช้สารแพคโคประจำนะ จะมองง่ายมองออกมาโดนขนาดหนักขนาด แต่ต้นใหญ่คงทนทานได้ดีนะครับอายุ 20 กว่าปี ครับ นี่คือข้อบ่งบอกว่าระหว่างใช้สาร ต้นเล็กกับสาร ต้นใหญ่ร่วมกันไม่ได้นะครับนะ ต้องแยกขีดว่าแยกปริมาณลดปริมาณจากอัตราที่ว่าใช้เยอะกับใช้น้อยนะครับต้นเล็กก็เราจะใช้น้อยหน่อย แต่ว่าถ้าใช้ร่วมกับต้นใหญ่ใช้อัตราเดียวกัน อาการอย่างที่เห็นนะครับต้นเล็กรับสารไม่ไหวนะครับเพราะว่าเข้มข้นเกินไปเนื้อเยื่อยังอ่อน ไม่แข็งแรงเหมือนกับต้นที่ อายุ20 กว่าปี10 กว่าปีแล้วครับขอบคุณครับนี่คือข้อเปรียบเทียบนะครับ